ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คูสู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ พาพี่น้องมากินอาหารตามฤดูกาลครับมึงนี่
ตามฤดูกาลได้เลย
เห็ดละโงกเนี่ยเห็ดละโงกพี่น้อง
เฮ็ดอีหยังนะ
เห็ดละโงก
เฮ็ดละโงก
เห็ดละโงกสดน้ำโกโก้ครับเบิ่งทางหอนพี่น้องเบิ่งไอ้ตัวตัวเลยครับนี่ <laughs> ปรุงแล้วก็เอามากินครับเอาสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับอยากกินน้ำพอดำสามารถใต้คอมเมนต์ใดพิมพ์คำว่าสนใจครับที่มีเห็ดละโงกนี่เป็นร่วมนะครับอันนี้คือข้าวมาแกงนี่เห็ดละโงกขาวแน่เห็ดละโงกเหลืองแน่นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดละโงกขาวนี่ดอกใหญ่ครับมาบัวลายใหญ่ห้างพี่น้อง
ยังหอนอยู่
ระเบือสัมผัสแล้ว
อืม สิได้แต่สดน้ำและผู้ได้กินนี่แม่นน้องวุ้น
มันฮ้อน
อ
แม่นืบ่เบ้อ
ม
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ
กินหนังมันแซ่บแล้ว
ไอ้ตัวๆเลยครับเบิ่ง
หมูระเบือคือได้ซีมแล้ววะ
อืม
เบ้อมันหยอดใช่ไหม อืมน้องหุ่นเป็นสายวะ
อืมหอม
วันนี้แซ่บแม่ง
เห็ดละโงกมันสิหอมครับ
แล้วก็มันแม่นบ่
แล้วก็ มันสิส้มดังผักติ๋วเฮาครับ นี่
เบ้อจำได้ร้ายนี้จำไหม
อุ้ยอย่าเดี๋ยวมือกันลวก
โอ้หอนหอนหอน
อืมแต่ว่าแซ่บ
ต้องลอง บ่ได้กินดอกมันฮ้อน
กินนกก็อย่าจับสิ
ว่าสิเอาดอกใหญ่ยังบ่กล้าครับ
เพราะว่ามันสิลวกปากบ่ทำง่าย
อืมอืม
อุ้ย
อืม ปีนี้หากำลังได้กินครับ
ข้าว ก็สิกินเบิดข้าวปลาให้เบิดเลย
อืม ดอกบานครับ
ข้าวเบิดติ๊บเลย มื้อนี้ก็สิกินข้าวเบิดติ๊บเลยกันบอกจริง
นี่เหรอ
สู้กันบ่ แข่งกันบ่ไผสิกินหลายกว่ากัน
อืมได้
นั่น
อืมงับข้าวงับข้าว
ให้ข่อยมา
แซ่บ
อืมสดน้ำโกโก้ขึ้นว่าครับ
เป็นเลยเบ้อ
อืมขอบคุณครับ
แซ่บแฮง
โอ้ยหูจักวางสุดเลยครับมันหอน
เบ้อหมายว่าเบ้อต้องลองนะ
หนัง อืม
ลองเบิ่ง
ลองบ่
ตอนแต่เก่ามันเคยลอง
ลองบ่มันฮ้อนได้เลย
โอ้ยบอบอบอ
แบบแห้งเลยอ่ะ
โอ้เบิ่งตีนพี่น้องตีนใหญ่ๆครับ
อืม
กันสะพัดก่อน มันก็อุ่น
ฮ้อน มันบ่อุ่นมันฮ้อน เอ้ยพี่น้องกินนำแม่
เดี๋ยวกินมาเบิด
อืม ย่านบ่ย่านกินเบิด
อืมของแซ่บหายากเบิ่งดอกใหญ่ๆครับ
อืมน้องวุ่นไปไสเนาะ
ชุ่มคอขนาด หลังฝนตกครับมื้อนี้
อืม กว่าจะ
บอกไว้ก่อนนะครับสินค้าสินค้ามีจำนวนจำกัด
กว่าจะดังไฟได้ กว่าจะดังไฟได้
อืม ดึงผมนำเอาเบิ่งอ่ะ
กันบอกว่ากว่าจะดังไฟได้โคตรยากเลย
ฝนตก
เกือบเฮ็ด
ดังไฟบ่ติด
เกือบเฮ็ดออกทางจมูกเลย กว่าจะดังไฟได้
อืม ผักนางตูอ่อนครับโอ้โห
แม่นบ่
อื ลำละมุนเลย
อืม ละมุนเลย
ลำละมุน
เอาเป็นวุ่นกินน้ำนะ
อะไรต้องได้กินแต่ดอกไงให้มันเย็นครับ
กินมันเบิดเลยเด้อระเบิด
เคเขานะบ่
บ่
ก็จะกินเขาวเบิดนำ
ให้อุ่นกินเฮ็ดเนี่ย อืมคือจะเป็นดอกบาน
มันละครสั่นนะ
ได้
ใครแต่ฝนหยุดให้จบเจือเนาะโอ้โหครบสุด
อุ้ย
อันนี้คือพอดำแพ็กไว้พี่น้องนี่คือแบบล้างแล้วนะครับเด้อบ่ต้องเอาไปล้างอีก
อืม เบิ่งแม่ตักให้ แต่มันหอนนิดนึงนะ
เป่าไว้นะ
แต่มันหลายกระเติบอยู่นั่นแหละ
บ้านนี้มันจะเผ็ดปะเนาะ
อ้าปากขึ้นเลย
ฮะ
เป็นได
มันแบบว่ามันสิยำกึดๆเด้อพี่น้อง
อืม กองแสบหายอ่ะ
นี่แต่ นี่แต่แนวหอมๆใส่กัน
<laughs> คือจังเอาของแสบหายากระเบิดบอกว่าของแสบหายาก
อืม อืมจับจับจับ
ครับโมเมนต์ย่ามบ่ออกเลยครับนี่ อ๋อพุ่นน่ะ เห็นเห็นควันบ่พี่น้อง
บ่เห็น
ว่าสิสดร้อนๆครับเป็นหยังพอดำคือเป่าซะน้อยบ่เป่ามันลวกปากกันพี่น้อง
อืม ลวกปากทีเดียว
เนาะ
ปากโป้งเลย
เบอร์อีกบ่ เดี๋ยวแม่เอาให้
ลวกปากทีเดียวปากโป้งมันเบาดำ
เบอร์เอาบ่
อื้อหือ
เย็นแล้ว
กึดๆแห้ง เอาพิมพ์ความว่าสนใจไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไดระเบิด บ่กล้าสดดอกใหญ่ สดดอกน้อย
แบบหอดยางแห้งเลยครับ อันนี้คือเป็นไข่เนาะครับ ส่วนมากมื้อนี้พอดำเอามาแกงที่เป็นจูมครับ เป็นดอกจูมงานผลมาอีกแล้ว
อืม จำอีก
อยู่อีสานบ้านเฮาครับ ฝนตกลงมาบ่อึดแนวกินครับ
อืม
แซ่บ
ฟังเสียงฝนตกลิ้นไปนำ
อืม
เอาเข้าอีกบ่ เอาเบอร์เนาะ
อืมนัวครับ
กันบอกไอ้วุ่นว่าก็จะกินข้าวบ่ติบ
ซาแต่นำนี่ก็คัก
อืม
สูตรมาตรฐาน ปลาแดกสองบวงครับชูรสบวงหนึ่ง สูตรนี้คือแซ่บแล้ว
อืม กันยังบ่อิ่มเลย อยู่บ้านกัน
บ๊ายบายนะ
อยู่บ้านกันก็จะกินอีก
อืม
อืม
จะกินหลายขนาดเลยเด้อ
อืม
เอาเข้าอีกบ่
ให้มันอิ่มสุดๆไปเลย
ดอกใหญ่ๆนะของพ่อดำนั่นน่ะ
เอาไปกินน้ำล้างไม่นกให้มันเย็นนะก่อน
แบบใหญ่แห้ง
<laughs> ใหญ่แห้งครับมันฮ้อนนะครับก่อนที่บ่ทันละกิน กินดอกน้อยก่อน
บ่สู้
มันกะถูอยู่
สู้เนาะเบิดเนาะเฮาเนาะ แม่ก็สู้คือกัน
ว้าวว้าวว้าว
ดอกสมีก็พอดีแซ่บครับโอ้ยเบิ่งควันอายตัวๆขึ้น <laughs> อ่านที่น้องเห็นแล้วบาดนี่
บ่กล้าเลยพ่อดำ
ฮ้อนแห้งครับ
หืม
อืม
แบบบ่กล้าสดแห้งเลย
อืมกันกล้า
หนึ่ง
บ่กล้าต้องต้องกล้าแหละคำว่ามันแซ่บ อืม
แบบแซ่บแห้ง
นำกันนัวๆครับ
มีนกเขา
ได้
ก็จะกินเขาเบิดดิ
ดอกนี้ก็จะได้ให้น้องวุ้นกินครับง่ายพอดีเย็น
ให้มันเย็นย่างกันพอเสร็จ
งั่ง
อืม
ห่อนแห้ง
ระเบ้อขอเช็คล่ะ
อืมกินแล้วลวกปากเลยเบิ่งมันควันขึ้นพี่น้อง
เออกะ
ระเบ้อดึงผมผมเสีย
แบบเท่แล้วเอามากินเลยได้ครับนี่
อืม
อืม
กินน้ำกัน
โอ
อร่อยไหม
้
อร่อย อืมพอดำบ่กล้าเลย
<laughs> แซ่บๆนัวๆนำกันครับเป็นแกงเห็ดละโงกบ้านเฮาครับหอมๆพี่น้อง
มันหอนเนาะ
กันยำแบบเร็วด้วย
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าดอกจูมมันพี่น้อง ดอกจูม
อืม
ดอกจูมกระแซ่บครับ
อืม แสบคอเลย
กินเพื่อพี่น้องก็นะ
เขาสิเบิดแล้ว เขาสิเบิดแล้วนะ
กินดอกยังไงเพื่อพี่น้องก็นะ อืม เบิ่งพี่น้องควันอายตวดๆขึ้น
อืมทำไมมันแสบขนาดนี้อร่อยจัง
แสบแห้งบ่เบิด
ไผบ่ได้กินเสียใจ
เหมือนกับว่าเสียใจเนาะ
อ
อืมื
ม
เอา
พี่น้องเห็นควันมันบ่
เอาพอดีแซ่บๆนัวๆครับมื้อนี้แกงเห็ดละโงก แบบหายากบ่ยากครับสั่งนำพ่อดำได้เลยใต้คอมเมนต์มาบอกว่าสนใจเห็ดละโงกเพิ่นว่าเดี๋ยวน้องงุ่นก็ไปรอตอบครับบางเทื่อตอบช้าแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อแต่ว่า
เบอเอาอยู่ อืมอืม
รอตอบผู้คนนะครับ น้อง นกโมยกมือพี่น้องเบิ่งแหน่ ให้จักโลกมื้อนี้
แสนหนึ่ง
อืม
แซ่บแห้งให้แสนโลครับแกงเห็ดละโงกมื้อนี้
อืม
ปีดีหากำลังกินครับกินมาปีออกหลายเติบอยู่ครับท่านใดสนใจทักทายเข้ามาพูดคุยราคาเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
เอาแม่นกเอากินเพื่อพี่น้อง
เฮ้ยบ่
สดน้ำอีกคำนึง
ระเบ้อนี่เริ่ม
เร็ว
ฮ้อน
นักแห้งแล้วพี่น้องเลย อื้อหือ
มันบ่ได้ฮ้อน
เอาอีก
โอ้ย
<laughs> เอาเลย
กินครับเพิ่นกินแซ่บ
รอได้
คือเบิ่งระเบิดยังแซ่บปานนี้พี่น้องเอาไปแกงที่แซ่บซ้ำใดครับเฮา
ดึงผมอีกแล้ว
แกงเห็ดละโงก แซ่บๆสูตรแม่นกครับมีวิธีแกงมีวิธีแกงให้พี่น้องเบิ่งนำครับ
บ่ฮ้อน
เฮ็ดง่ายๆครับ คือของพ่อดำนี่ล้างให้แล้วพี่น้องเอาไปคือเก็บผักติวกับอ่าผักนางตู้ไว้ครับแล้วก็เพิ่มน้ำปลาแดกเพิ่มน้ำจักหน่อยครับเพราะว่าเฮาล้างแล้ว แบบแซ่บแห้งครับสำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องท่านใดสนใจครับใต้คอมเมนต์ไว้เด้อสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใด หวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยและเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ